เลือกเอาเลยค่ะ
แล้วพ่อคนเดียวกันมันหลายดีเดี๋ยวแต่
ให้เลือก
ที่น้ำล้างมือ
อันนี้อัน
คนก็เจ้าดอก
ป้าแม่มื้อนี้บ่มีนางเอกช่อง
โอ้ย บ่งามเด้อ บ่เคยแต่อยากเขากอง
มื้อนี้บ่สวยหัว
บ่เคยอยากเขากอง
ไปถ่ายคนสวยเลยค่ะ
มาติดโดลงรถไปมาโทษ ไปวิดีโอป่ะคะ เอา
เป็นคลิปสาวสวย
ป้าก็ใส่แอปให้หนูเลยนี่แหละ
<laughs> ธรรมชาติละงามแล้ว สวยแล้ว สวยแล้วครับ
ก็ใส่แอปให้หนูแน่
มันซุ่มบ่ได้เลย ซุ่มบ่ได้
ว่าจะหอลูกคนถูกปะคะ
<laughs>
ฟ้าแล้วถ่ายทอดสดทั่วโลกได้นะ ลงยูทูบหมดได้ แล้วมื้อหน้าต้องแจ้งหนา
ลง YouTube นะครับ สาวสวย
สาวสวยประจำร้าน
สาวสวย
ของตลาดนัดเลย
แล้วสาวสวย
เต้นร้านดอกจาน สวยสุดซอย สวย
สามสาวพี่น้อง สามใบเถาเนี่ยนะ
สี่สาวพะเบอร์พับ
สี่สาวบ่
สี่สาวค่ะ
เอามาได้มาภาษาอังกฤษเนี่ย ฮะ มาภาษาอังกฤษ
บอกได้แต่ภาษาอังกฤษ
บอกขึ้นหลาย
บอกเป็นดอก
บอกขึ้นหลาย
ภาษาอังกฤษปา พอแล้วลูกพอแล้ว
สาวสวย เราขึ้นกล้องเนาะ
แล้วก็ต้องกันร้อยเลยนะ ย่องลูกหลานลูกน้อยนี่นะ
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ ก็ไปเรื่อย เป็นสาวสวย สาวแม่ค้าครับ ร้านดอกจาน เซ็กซี่ สาวสวย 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 ครับผม ขอบคุณเด้อครับเด้อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์เข้ามานะครับ กดติดตามนะครับเด้อ ช่องใหม่ๆ ครับ น้อยๆ ภูดิศพากินพาเที่ยวครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>